The Soul of Thailand 9 เส้นทางในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยอพท.นี่คือการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่สะท้อนจิตวิญญาณของไทย ผ่านฐานทุนวัฒนธรรม มรดกทางธรรมชาติ ศิลปะ และวิถีชุมชนของแต่ละพื้นที่ หนึ่งใน 9 เส้นทางที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ อพท.คุ้งบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ได้ชื่อว่าเป็น ปอดของคนกรุงเทพ อยากหนีกรุงแต่มีเวลาแค่สั้นๆ 2 วัน 1 คืน ที่นี่คือจุดหมายที่ดีที่สุด ทั้งใกล้ ทั้งชิล ทั้งสุขภาพดี เริ่มต้นวันตอนเช้าด้วยการปั่นจักรยาน รับอากาศบริสุทธิ์รอบสวนศรีนครเขื่อนขันธ์สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติใจกลางบางกระเจ้า สูดอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ใหญ่นับหมื่นต้น และชมวิถีชีวิตเรียบง่ายของผู้คนในบางกระเจ้า ที่ยังคงอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เปลี่ยนโหมดมานั่งเรือเที่ยวที่คลองบางกระเบื้องล่าง ล่องผ่านอุโมงค์ต้นจากที่โค้งโอบจนกลายเป็นอุโมงค์ธรรมชาติสุดอลัง บรรยากาศแบบนี้ไม่คิดเลยว่าจะอยู่แค่ปลายน้ำของกรุงเทพเรานี่เองครับ
นี่ครับขยะที่เก็บได้ครับยังมีอีกยังมีอีก
ขึ้นฝั่งมาก็ได้เวลาชิมของอร่อยประจำถิ่น นั่นคือส้มตำลูกจาก เมนูที่ใช้ลูกจากอ่อนแทนมะละกอ ได้รสเปรี้ยวหวานลงตัว
อร่อยกว่าที่คิดครับเพราะตอนแรกคิดว่าส้มตำที่เราเคยกินน่ะมันอร่อยอยู่แล้วพอใส่ลูกจากไปเนี่ย ยอดเลย
และขนมหวานที่ใช้ลูกจากเป็นวัตถุดิบหลัก สะท้อนภูมิปัญญาของคนบางกระเจ้า ที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนครับ และใกล้ๆกันอย่าพลาดกิจกรรมสุดชิคจากชุมชนบางกอบัว มัดย้อมเย็นที่ใช้สีจากพืชธรรมชาติ เป็นของที่ระลึกลวดลายแต่ละผืนไม่เหมือนกันเลยครับ แวะเติมความสนุกด้วยการพายคายักล่องคลองแพ ลำน้ำเล็กๆที่ไหลผ่านชุมชนบางกอบัว ทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยร่มไม้ เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มของนักท่องเที่ยว ตกเย็นท้องร้องหิวกันแล้วใช่ไหมครับ เรามารับประทานอาหารค่ำกันที่บ้านแม่ริมน้ำท่ามกลางบรรยากาศสงบเงียบ นั่งมองโค้งน้ำเจ้าพระยาและวิวเมืองฝั่งพระราม3จากศาลาริมน้ำ ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เคล้าเสียงจักจั่น มองฝูงค้างคาวแม่ไก่บินเรียงรายกลับรัง บรรยากาศแบบนี้ใจฟูมากครับ ถึงเวลาชิมเมนูลับที่หาทานได้ยาก น้ำพันพิลังกาสา และเมนูพื้นบ้านเรียบง่าย แต่รสชาติอร่อยเหมือนแม่ทำให้ทานเลยครับ ก่อนปิดท้ายวัน เราขึ้นเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปดูหิ่งห้อย แสงเล็กๆที่ส่องประกายอยู่เต็มฝั่งคลอง นี่คือสัญญาณบ่งบอกถึงธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์ในบางกระเจ้า เช้าวันต่อมาเราเดินทางไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงผึ้งชันโรงผึ้งตัวจิ๋วแต่มีคุณค่ามหาศาลต่อระบบนิเวศและลองชิมเมนูขนมหวานดีต่อใจขนมถ้วยแม่ประคองสูตรดั้งเดิมแห่งบางน้ำผึ้งและวันนี้ได้มาเป็นลูกมือแม่ครัว1วันครับ ลองทำตั้งแต่กวนแป้งรินกะทิลงถ้วยไปจนนึ่ง หอมกลิ่นใบเตยคลุ้งทั่วบ้านเลยครับ หากใครได้ชิมขนมถ้วยสูตรนี้ต้องบอกเลยว่ารสชาติหาทานยากแน่นอนทั้งหอมมันละมุนหวานกำลังดีเลยครับ ไม่ไกลกันสามารถเดินเท้ากันชิลๆไปที่คาเฟ่วายดีกาแฟเด็ดและมุมถ่ายรูปแบบนี้ครับ แล้วไปซื้อของกินของฝากจากชุมชนที่ตลาดบางน้ำผึ้งได้อีกด้วยครับก่อนกลับใครสายอาหารต้องไม่พลาด เมนูพื้นถิ่นหากินได้ยากแกงส้มพริกสดบางกระสอบรสเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านสมชื่อยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยเลยครับเรียกว่าปิดทริปด้วยความอิ่มท้องและอิ่มใจมากๆเลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวในแบบ The Soul of Thailand ครับ